คือผมเคยบวชเป็นพระอยู่ประมาณเกือบห้าพรรษาครับ ก็เลยมีความผูกพันเกี่ยวกับเกี่ยวกับตัวรูปแบบย่ามอยู่แล้ว คือเหมือนเราเอาเอาเอางานจิตรกรรมออกมาจากตัว ฝาผนังตัวกระดาษเอามาเอามาแปลในสิ่งที่เป็นสิ่งที่คนสามารถใช้ได้ครับ
เมื่องานวาดเขียนจิตรกรรมไทยเป็นทั้งพรสวรรค์และทักษะติดตัวมาจากรั้วเพาะช่าง คลังภาพในความทรงจำจึงเป็นวัตถุดิบตั้งต้นชั้นดีที่มีไม่ขาด เช่นภาพพระพิฆเนศต้นแบบจากสมุดข่อยโบราณ ตีความจัด compose ใหม่ ใส่ลายไทยเป็น background วาดเขียนต้นแบบคร่าวๆด้วยสีฝุ่นตามขนบจิตรกรรมไทย หากที่ทางซึ่งจักริดบัวเล็กวางไว้ไม่ใช่ฝาผนังหรือหน้ากระดาษแต่เป็นงานปักลายย่ามพร้อมใช้ เช่นที่ทำไว้มาตลอด ห้า ปี ในนามจิตรกรรมไทยในย่าม อวดลวดลายวิจิตรด้วยเทคนิคปักจักรและปักมือ โดยมีเพื่อนพี่น้องร่วมสถาบันช่วยกันต่อยอดศิลปกรรมไทย ให้เป็นความงามที่จับต้องได้ในชีวิตประจำวัน
ในช่วงแรกเรามองแค่ในเรื่องของพระสงฆ์ ในกลุ่มกลุ่มที่เป็นพระสงฆ์ ครับพอมาช่วง สองสาม ปีหลังเนี่ยเรามองในเรื่องของของกลุ่มคนทั่วไปของวัยรุ่นของ ของคนคนทั่วไปที่ที่ไม่ใช่พระไม่ใช่นักบวช
ค่ะ อ๋อ
ครับ
เออ
ก็คือ ก็จะพัฒนาตัวงานในเรื่องที่มันเชื่อมโยงกับตัวบุคคลภายนอกมากขึ้น
ค่ะ
ที่ มันกว้างกว้างขึ้นอย่างพญาครุฑเนี่ยคนก็รู้จักกันทั่วไปกุมารก็เป็นเป็นเชื่อมโยงเกี่ยวกับความเชื่อ
อืม
นะครับแล้วก็มีวรรณกรรมเกี่ยวกับขุนแผนอะไรเข้ามาที่มันมีความเชื่อมโยงที่คนรู้จักในในนามของกุมาร
อืม
ที่ขุนแผนเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ด้วยความที่แบบมันเป็นการพาณิชย์อะไรเงี้ยครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามันได้ใช้งานจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยครับในในวิธีการเทคนิคหรือรูปแบบที่มันต่างจากที่เราคุ้นชินออกไปอะครับก็ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้เห็นว่ามัน มันถ่ายทอดไปเป็นอย่างอื่นได้
ก็อย่างแรกคือพี่อ่านเขาก็จะบีฟมาเขาก็จะมีแบบมาให้ดูว่าอ่ะเป็นแบบนี้นะโทนสีประมาณนี้เราก็จะมา วางรูปแบบ อุปกรณ์กันว่าอ่ะส่วนนี้อยากได้เป็นอะไรเป็นงานเดินเส้นเดินเส้นไหมทองเกี่ยวนะครับก็ข้างในก็จะเป็นการถม ถมดิ้นแล้วก็จะมีผสมกับ ซอยไหมเข้าไปด้วยก็จะคล้ายๆกับเทคนิคนี้เข้าไป
พิเศษกว่าความงามอย่างไทยคือการเล่นกับใจผู้ใช้ ช่างเขียนหนุ่มยังมีจุดขายเรื่องความเชื่อของคนไทยในทวยเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกจิอาจารย์ มาผูกกับงานลายเส้น ตอบโจทย์เทรนด์สายมูยุคนี้ ที่ช่างฝีมือรุ่นใหม่มองว่าไม่ใช่เรื่องไกลตัว
ผมว่ามันเป็นเป็นเป็นความสบายใจความ inner ของของแต่ละคนนะครับว่า มีความผูกพันอะไรมาหรือว่ามีสิ่งที่พบเจอในการระหว่างการเติบโตเนี่ยมีสิ่งที่พบเจออะไรมาบ้างที่มันผูกพันกับสิ่งเหล่านี้อย่างตัวผมเนี่ย คือตั้งแต่เด็กอ่ะทางบ้านก็ผูกพันกับเรื่องของความเชื่อของร่างทรงของอะไรมาอยู่แล้ว
อืม
คืออย่างตอนเด็กเนี่ยผมผมป่วยผมมีแผลตรงข้อเท้าเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลแต่ว่า พาไปหาร่างทรง
อืม
ชื่อบุออดก็ ให้ไปเป่า แล้วแผลมันก็หายเรามาเห็นตอนหลังว่าคือมันถูกเชื่อมโยงด้วยตัว story งานที่
อืม
ที่มันมีความผูกพันกับคนกลุ่มต่างๆอย่างตัวพญาครุฑน่าจะเป็นตัวที่กว้างที่สุดคือคนทุกคนรู้จัก
อืม ค่ะ
อย่างตัวพระลักษณ์เนี่ยบางบางคนไม่รู้จัก มีการลงณหน้าทองเนี่ยมันก็มาจากพระลักษณ์ลงณพระลักษณ์หน้าทอง
บางทีมันอาจจะไม่ใช่เอ่อ เรื่องโบราณนานนมอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีเราก็จะมีความเชื่อเล็กๆน้อยๆอย่างการก้าวขาออกจากบ้านหรือ เอ่อการใส่เสื้อสีมงคลอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยรู้สึกว่าจริงๆมันก็ไม่ได้ห่างไกลขนาดนั้นแล้วก็ในสภาพสังคมปัจจุบันเราก็ ก็จะเห็นว่า มันมันก็จะมีการเข้าไปเอ่อพึ่งพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรามีปัญหาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็คือคนหนึ่งที่มูมูมาตั้งแต่เด็กๆแล้วแล้วก็คือเราก็ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้มาด้วยแล้วก็ ถ้าความเชื่อก็คือนับถือครูบาอาจารย์ก็คือหนูจะมีความครูบาอาจารย์มีการนับถือพ่อพ่อแก่เนาะพระพิฆเนศต่างๆอะไรเงี้ยพระวิษณุกรรมพระครูอะไรเงี้ยเราก็นับถือพวกนี้ก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับเรา
ทำย่ามมาร่วม ห้า ปีใช่ไหมน้องอั๋นจริงๆที่เห็นนี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะแต่ว่าแบบที่น้องอั๋นออกแบบไว้เนี่ยคือประมาณหนึ่งร้อยแบบด้วยกัน
ใช่ครับ ใช่ครับร่วมหนึ่งร้อยครับ
รวมหนึ่งร้อยคือนอกจากเรื่องของความเชื่อความศรัทธาคุณผู้ชมที่น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือเห็นบอกว่าเราเล่าเรื่องของตัวเองด้วยเมื่อตอนที่เราได้บวชเรียนบวชอยู่ห้าพรรษาเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะก็มีเรื่องราวที่เราสนใจคุณผู้ชมอย่างย่ามอันนี้ก็คือเป็น
เป็นเรื่องของการครองจีวรแบบโบราณครับ การห่มจีวรในรูปแบบนี้เป็นการห่มจีวรแบบโบราณของพระสงฆ์ไทย
อืม
ในคณะของมหานิกายครับ
ค่ะ
ใช่ก็จะมีการห่มมังกรห่มดอง
จากบริขารของสงฆ์ที่ตนผูกพันจักริดบัวเล็กอดีตภิกษุรูปแรกที่ได้เป็นนักศึกษาจิตรกรรมไทยในรั้ววิทยาลัยเพาะช่างยังคงน้อมนำทั้งคำสอนในพระศาสนาและงานพุทธศิลป์เผยแผ่ผ่านงานฝีมือที่คิดออกแบบสร้างสรรค์ลวดลายใหม่ๆและเชื่อมโยงไปในหลายวัฒนธรรม เช่นย่ามลายเสือรูปแบบลายเส้นเป็นจิตรกรรมสไตล์เกาหลี ยังมีลายมังกรสะท้อนเรื่องสัตว์มงคลของคนจีน สื่อหัวใจช่างศิลป์บนวิถีแห่งศิลปะและศรัทธา อัญชลีโปสุวรรณ ThaiPBS รายงาน